สวัสดีค่ะ นานา 365 Day ค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตบอนสีชายชลให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ คือคลิปที่แล้วเนาะที่เราลงไปก็จะเป็นแม่เป็นแม่ของบอนสีชายชลนะคะ เป็นแม่พันธุ์ อันนี้ก็จะเป็นลูกๆของบอนสีชายชลค่ะ เกือบพร้อมในการจัดส่งแล้วค่ะ นี่นะคะเรามาดูกันนะคะ ก็จะมีกระถางหลายไซส์หลายขนาดด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระถางเล็กกระถางใหญ่นะคะ ในเรื่องของราคาก็ว่ากันอีกทีเนาะ อาจจะไม่ได้แจ้งในนี้ค่ะ เพราะว่าเราต้องดูว่าณเวลานั้นเราเหลือไซส์ไหนเนาะในการจัดส่งนะคะ ใครชอบก็สามารถแอดไลน์มาหาได้นะคะ เผื่อมาสอบถามรายละเอียดก่อนค่ะ เนี่ยเรามาดูว่าน้องพร้อมแล้วนะคะสำหรับการจัดส่งค่ะ เห็นไหมสีกัดสีแล้วค่ะ เริ่มสวยแล้วค่ะ คือมีหลายใบแล้วนะคะเนี่ย 5-6 ใบได้แล้วค่ะ กำลังสวยเลย นี่นะคะสำหรับบอนสีชายชลค่ะ หลอดสวยเลยค่ะ กำลังแทงหลอดมาใหม่อีกแล้ว นี่นะคะ สีสันสวยงามมาก เป็นอีกพันธุ์หนึ่งจริงๆนะ ที่ทุกคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็นิยมกันมากเลยค่ะ คือแต่ละบ้านต้องมีนะ มีติดบ้านจริงๆค่ะ ทีแรกเราก็ไม่มีอ่ะ แต่พอเห็นแล้วเราชอบอ่ะ ยิ่งแบบใบใหญ่ๆนะคะ โอ้โห คือสวยจริงๆ นี่นะคะ ก็คือบอนสีชายชล ดูที่โคนนิดนึง สวยงามมากค่ะ เขาชอบแบบส่วนผสมของดินก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะนี่ก็จะเป็นกระถางไซส์เล็ก นี่น่าจะเป็นกระถางเบอร์ 4 เบอร์ 5 ประมาณนั้นนะคะ เมื่อสักครู่น่าจะเป็นเบอร์ 6 มีหลายไซส์ค่ะ หากใครสนใจนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ 0614936745 ค่ะ อาจจะมีบางช่วง บางช่วงก็อาจจะไม่มีนะคะ เผื่อสนใจก็แอดมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ค่ะ หรือว่าวิธีการปลูกการเพาะเลี้ยงก็ได้นะคะ นี่เราก็เอาตัวอย่างมาให้ชมกัน เห็นไหมกระถางนี้กำลังสวยเลยค่ะ นี่น้องเริ่มแน่นแล้วนะคะเนี่ย จริงๆเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระถางด้วยค่ะ เนี่ยเต็มกระถางแล้วนะคะ แบบนี้ คือถ้าเปลี่ยนกระถางให้เขาจะได้ขยายกอได้ไวขึ้นอีกนะคะ มีพื้นที่ให้กับเขาในการขยายกอ สีสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ยคือเสน่ห์ของชายชลนะคะ ที่ใครๆเห็นก็ชื่นชอบเนาะ นี่นะคะ คือตัวอย่างใบเยอะมากเลยค่ะ นี่ดินที่เราใช้ปลูกนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของแกลบเข้าไปด้วย ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆหาส่วนผสมอันไหนได้ง่ายที่สุดก็ลงปลูกได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบก้ามปู เป็นแกลบ หรือว่าดินเผา ดินขี้เถ้า กาบมะพร้าว กาบมะพร้าวสับนะคะ นี่สวยงามมาก เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ สำหรับบอนสีค่ะ ใครที่ชอบกำลังตามหาอยู่ สามารถสอบถามทักมากันได้นะคะ ทั้งในเฟซแล้วก็ ID Line ค่ะ นี่นะคะ แช่น้ำไว้นะคะ เพื่อนๆ เวลาที่รับไปกำลังทำการขยายพันธุ์อยู่ก็แช่น้ำไว้จะได้โตไวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ